รวมตอนสุดหวานของโมริ โคโกโร่และคิซากิ เอริ ที่ไม่ว่ายังไงก็ยังรักกันเสมอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันค่ะ คู่สามีภรรยาอย่างลุงโมริและคุณทนายความคิซากิ เอรินั้น ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะแยกกันอยู่ แต่ต่างคนก็ยังคงรักและคอย support กันอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าโมริ โคโกโร่นั้นจะขี้หลี แต่เขาก็ไม่เคยนอกใจภรรยาของเขาเลยสักครั้ง ส่วนเอริเองถึงจะมีหนุ่มๆมารุมตอมแค่ไหน เธอก็ยังคงรักและภักดีต่อสามีเพียงคนเดียว อย่างที่เรารู้ๆนะคะว่าสาเหตุที่เอริออกจากบ้านไปนั้น เป็นเพราะว่าลุงโมริแกบอกว่าเอริทำกับข้าวไม่อร่อย ซึ่งเอริเองก็โกรธและคงอยากจะแกล้งสามีด้วย แต่ด้วยความที่ใจแข็งปากแข็งของทั้งคู่ทำให้แยกกันอยู่มา10 กว่าปีแล้ว ซึ่งโมริก็มีรันลูกสาวเป็นเหมือนตัวแทนของภรรยา ส่วนเอริก็จะมีแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้ โดยแมวทุกตัวของเธอนะคะ เธอจะตั้งชื่อว่าโกโร่เป็นเสมือนตัวแทนของสามีของเธอนั่นเองค่ะ และตอนต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนที่รวบรวมความหวานของคนทั้งคู่เอาไว้ เผื่อว่าแฟนคลับของคู่นี้อยากจะย้อนกลับไปดู จะได้ไปหาดูได้อย่างง่ายๆค่ะ เริ่มต้นที่ตอนแรกนะคะ โคนันปี 3 ตอนที่ 120 ถึง 121 คดีฆาตกรรมนักดำน้ำ ตอนนี้นะคะ เอริได้ทำแหวนแต่งงานหายบนชายหาด แต่แกล้งบอกว่าถอดทิ้งเอาไว้ที่บ้าน ซึ่งโมริเองก็รู้ว่าเธอทำหาย จึงไปควานหาแหวนของเอริจนเจอค่ะ ครั้งที่2นะคะ ในโคนันปี 5 ตอนที่ 214 ถึง 215 ชื่อตอนว่าผู้ต้องสงสัยคือโมริ โคโกโร่ คราวนี้นะคะ คุณลุงโมริแกเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งเข้า และถูกควบคุมตัวไป ฝ่ายเอริภรรยาและโคนันนะคะ เลยช่วยกันค้นหาหลักฐาน เพื่อจะช่วยลุงโมริให้รอดให้ได้ ซึ่งหลังจากที่รอดพ้นข้อกล่าวหาแล้ว ลุงโมริก็เข้าไปขอโทษ และขอให้เอริกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่เอริแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ทั้งๆที่ตัวเองอัดเสียงลุงโมริที่พูดอยู่ตอนนั้นเอาไว้ และเอาไปเปิดฟังบ่อยๆด้วยค่ะ ครั้งที่3นะคะ ในโคนันปี 6 ตอนที่ 287 ชื่อตอนว่าศึกในศาล คิซากิปะทะโคโกโร่ เป็นตอนที่ทั้งสองสามีภรรยานะคะ ช่วยกันจนคิซากิ เอริชนะคดีในศาล ซึ่งตอนท้ายเอริรู้สึกขอบคุณโมริมาก จึงชวนโมริไปกินข้าว แต่สุดท้ายโมริก็ทำเสียเรื่องจนได้ค่ะ ครั้งที่4นะคะ ในโคนันปี 7 ตอนที่ 330 ถึง 331 ผู้ต้องสงสัยที่มองไม่เห็น ตอนนี้นะคะคงจะอบอุ่นหัวใจของรันลูกสาวมากที่ได้รู้ว่าพ่อและแม่ของเธอนั้นใจตรงกัน ด้วยเอริและโมรินะคะต่างคิดว่าสีเทาเป็นสีที่อบอุ่นเพราะเป็นสีของสัตว์ แถมอูโจรูรินะคะที่เป็นเพื่อนเก่าของทั้งคู่นะคะยังเผยให้เราได้เห็นโมเมนต์หลายๆอย่าง ของลุงโมริที่มีต่อเอริตลอดค่ะ ครั้งที่ 5 นะคะในโคนันปี 8 ตอนที่ 358 ถึง 359 ชื่อตอนว่า Princess ที่คล้ายกัน ตอนนี้นะคะจะได้เห็นความห่วงใยของเอริที่มีต่อสามี และยังได้เห็นทั้งคู่สมัยเรียนหนังสือ แถมโมรินะคะยังได้ลงคะแนนข้างเอริสมัยมีการประกวดมิสเทตันเมื่อ 20 กว่าปีก่อนอีกด้วยค่ะ ครั้งที่ 6 นะคะในโคนันปี 9 ตอนที่ 402 ถึง 403 ชื่อตอนว่าทางเดินที่พูดไม่ได้ เป็นตอนที่โมริจะได้ไปเจอกับนักเบสบอลทีมจากัว ซึ่งเอริเองก็เป็นแฟนคลับของนักเบสบอลคนนี้ด้วย โมริจึงแอบให้โปรดิวเซอร์ไปขอลายเซ็นมาให้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ให้เอรินะคะ เพราะนักเบสบอลคนนั้นถูกฆ่าตายไปเสียก่อนค่ะ ครั้งที่ 7 นะคะ ในโคนันปี 10 ตอนที่ 483 ชื่อตอนว่าความลับของรัสเซียนบลู เป็นตอนที่เอรินะคะ เอาแมวมาฝากไว้ที่สำนักงานนักสืบ โดยเธอตั้งชื่อแมวว่าโกโร่ให้สอดคล้องกับชื่อสามีอีกด้วยค่ะ ครั้งที่ 8 นะคะ ในโคนันปี 11 ตอนที่ 514 ความรักของทนายคิซากิเอริ ตอนนี้นะคะเป็นวันครบรอบการออกเดทครั้งแรกของโมริและเอริ ซึ่งทั้งสองคนถึงแม้จะแยกกันอยู่ แต่ก็ยังจำวันสำคัญนี้ได้ ซึ่งสังเกตได้จากทั้งคู่แต่งตัวเหมือนแต่งในวันเดทแรกนั่นเองค่ะ ครั้งที่ 9 นะคะ ในโคนันปี 11 ตอนที่ 552 ถึง 553 ชื่อตอนว่าคำให้การของทนายคิซากิเอริ ตอนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับช่างตัดผมที่เอริไปใช้บริการบ่อยๆ เป็นคนร้ายในการก่อคดี แต่ตอนท้ายนะคะช่างตัดผมคนนั้นก็พูดออกมาว่าเอริมักจะชมโมริโคโกโร่ให้เธอฟังอยู่เสมอ ซึ่งบรรยากาศที่กำลังจะดีขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายโมริโคโกโร่ก็เป็นคนทำให้เสียเรื่องอีกตามเคยค่ะ ครั้งที่ 10 นะคะ ในโคนันปี 12 ตอนที่ 579 ถึง 580 ชื่อตอนว่าปริศนาที่ไม่อ่อนไหว คราวนี้นะคะจะเป็นคิซากิเอริที่ไปพัวพันกับคดีเข้า และกำลังจะจนมุมบางอย่าง รันจึงโทรหาพ่อ จนทั้งสองคนได้คุยกัน ซึ่งโมริเองก็พยายามจะบอกใบ้ให้ภรรยารู้ ถึงทริคที่คนร้ายใช้ จนเรื่องราวคลี่คลายได้นะคะ ถือเป็นการร่วมมือร่วมใจกันอย่างน่าอบอุ่นเลยล่ะค่ะ ครั้งที่ 11 นะคะ ในโคนันปี 13 ตอนที่ 640 ถึง 641 ชื่อตอนว่าวันเกิดที่เลวร้ายที่สุด ตอนนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณป้าเอริ ซึ่งลุงโมริเองก็เตรียมของขวัญวันเกิดให้ภรรยาด้วย แต่เขากลับจำวันเกิดของเธอผิด แต่สุดท้ายก็ได้คำขอบคุณที่แสนน่ารักจากคุณป้าเอริมาค่ะ ครั้งที่ 12 นะคะ ในโคนันปี 13 ตอนที่ 659 ถึง 660 ชื่อตอนว่าวันไวท์เดย์แห่งการทรยศ ตอนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับวันไวท์เดย์ที่ผู้ชายจะต้องให้ของตอบแทนผู้หญิงหลังจากได้รับช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์ โดยตอนนี้นะคะจะเห็นคู่รักหลายคู่ได้รับของขวัญวันไวท์เดย์ ซึ่งคู่ของโมริกับเอริเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ครั้งที่ 13 นะคะ ในโคนันปี 15 ตอนที่ 741 ชื่อตอนว่า ข้อความจากผู้ว่าจ้าง ซึ่งหลังจากจบคดีที่ไปทำมานะคะ โมริจึงเอาแรงบันดาลใจที่ได้รับจากคดีนั้น มาสร้างผลงานศิลปะเงาของตัวเองออกมาเหมือนกัน ซึ่งเงาที่สะท้อนออกมาจากงานศิลปะของเขาก็เป็นเงาของเอริภรรยาของเขาด้วยค่ะ ครั้งที่ 14 นะคะ ในโคนันปี 18 ตอนที่ 908 ชื่อตอนว่า ความทรงจำแห่งห้องเรียนซากุระภาครันเกอร์ ตอนนี้นะคะเป็นการย้อนความทรงจำแห่งความหลังของพระเอกกับนางเอกอย่างรันกับชินอิจิ แต่หนึ่งในเรื่องที่เราจะได้เห็นด้วยนั่นก็คือคู่สามีภรรยาโมริกับเอริตอนที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ ครั้งที่ 15 นะคะ ในโคนันปี 19 ตอนที่ 956 ถึง 957 SOS ของทนายคิซากิ คราวนี้นะคะ คิซากิเอริถูกคนร้ายจับตัวไป รัน โคนัน และโมริจึงรีบตามมาช่วย ซึ่งตอนนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความรักที่มีต่อภรรยาของโมริโคโกโร่ ที่ตัวเองกลัวความสูง แต่กลับปีนท่อน้ำขึ้นมาช่วยภรรยาได้ทันที พร้อมทั้งวลีเด็ดที่ว่า คนเดียวในโลกที่จะเห็นเอริเปลือยกายได้มีแค่ฉันเท่านั้น ครั้งที่ 16 นะคะ ในโคนันเดอะมูฟวี่ 2 คดีฆาตกรรมไพ่ปริศนา เป็นตอนที่เอริถูกคนร้ายจับไปเป็นตัวประกัน โมริในสมัยนั้นที่ยังเป็นตำรวจอยู่ จึงตัดสินใจยิงที่ขาของเอริ เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวประกัน แต่เรื่องนี้นะคะทำให้รันที่ไม่รู้เรื่องผิดหวังกับพ่อมาก จนมารู้ความจริงเมื่อเธอเจอกับสถานการณ์เดียวกัน จึงรู้สึกรักและขอบคุณพ่อของเธอมาก แถมในตอนนี้นะคะยังเผยอีกด้วยว่าการที่เอริออกมาจากบ้านนั้น เป็นเพราะโกรธที่โมริโคโกโร่ว่าเธอทำกับข้าวไม่อร่อยค่ะ ครั้งที่ 17 นะคะ ในโคนันเดอะมูฟวี่ 4 คดีฆาตกรรมในตามรณะ ตอนนี้นะคะเราจะได้เห็นคำพูดที่คุณลุงโมริขอคุณป้าเอริแต่งงาน ซึ่งเขาบอกด้วยคำหวานที่ว่า ฉันรักเธอมาก รักมากกว่าใครในโลกนี้ ครั้งที่ 18 นะคะโคนันเดอะมูฟวี่ 8 มนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน ตอนนี้โคนันใช้เอริในการคลี่คลายคดีทำให้เอริหลับไป และเครื่องบินก็กำลังจะตก รันจึงให้โมริไปนั่งข้างๆเอริ ซึ่งลุงโมริเห็นว่าเอริยังไม่ได้คาดเข็มขัด จึงคาดให้ ถึงแม้จะเป็นโมเมนต์เล็กๆ แต่ก็น่ารักมากเลยล่ะค่ะ ครั้งที่ 19 นะคะ ในโคนันเดอะมูฟวี่ 9 ยุทธการเหนือห้วงทะเลลึก โมริโคโกโร่นะคะ ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าคล้ายคิซากิเอริ แถมเธอยังเป็นคนร้ายในคดีนี้ด้วย ซึ่งโมริโคโกโร่นะคะ พยายามจะหาหลักฐานทุกอย่างมาช่วย เพราะไม่อยากให้เธอเป็นคนร้าย ด้วยเหตุผลเดียวก็คือผู้หญิงคนนั้นดูคล้ายกับภรรยาของเขามากนั่นเองค่ะ ครั้งที่ 20 นะคะโคนันเดอะมูฟวี่ 10 บทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบ ตอนนี้นะคะรันและพวกเด็กๆ ถูกจับเป็นตัวประกันที่ Tropical Land ซึ่งโมริเองก็เครียดกับเรื่องนี้มาก เขาจึงโทรไปปรึกษาเอริภรรยา ซึ่งตอนนั้นเขากำลังท้อแท้และกลัวว่าตัวเองจะช่วยรันไม่ได้ แต่เอริก็ให้กำลังใจจนโมริกลับมาฮึดสู้ได้อีกครั้งค่ะ ครั้งที่ 21 นะคะ ในโคนันเดอะมูฟวี่ 22 ปฏิบัติการสายลับ The Zero ตอนนี้นะคะโมริโคโกโร่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีวางระเบิด เอริกับโคนันจึงช่วยกันหาทางช่วยโมริ ซึ่งตอนนี้นะคะจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้เยอะเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตอนที่แอดมินรวบรวมโมเมนต์ดีๆของโมริโคโกโร่และคิซากิเอริมาฝากกันค่ะ ใครที่ชื่นชอบตอนไหนนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าแอดมินไปดูโคนันได้จากที่ไหน ปกติแล้วนะคะแอดมินดูจาก AIS Play หรือไม่ก็เว็บ True ID และ Line TV ค่ะสำหรับปี 19 เป็นต้นไปนะคะ ก็หา search ดูได้ตาม Google ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะจากแฟนเพจ Facebook NTN Fan Sub และ With Sub ไทย ส่วนใครนะคะที่อยากอ่านหนังสือโคนันฉบับมังงะที่ยังไม่มีรวมเล่มในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถตามไปหาอ่านได้ที่แฟนเพจ Facebook พี่ชายคนกลางของครอบครัวอากาอิค่ะ